วิธีเลือกอาหารเสริมสำหรับผู้สูงวัย อายุที่เพิ่มขึ้น การย่อยและดูดซึมวิตามินจากอาหารไม่ดีพอ เสี่ยงขาดสารอาหารอ่อนเพลีย ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง ปัญหาความเสี่ยงก็คืออ่อนเพลียเมื่อยล้า สมองล้า หลงลืม ป่วยง่าย ภูมิแพ้ ภูมิอ่อนแอ จึงต้องดูแลด้วยวิตามินรวมและสารอาหารระดับเซลล์ ลดเสี่ยงขาดสารอาหาร ที่อาจนำมาซึ่งโรคร้าย เสริมภูมิและต้านเครียด เพื่อเซลล์แข็งแรงอ่อนเยาว์ สารอาหารพื้นฐานจำเป็นเพื่อเติมพลังเซลล์ เซลล์แข็งแรง ร่างกายแข็งแรง เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนเพื่อให้มั่นใจว่าได้รับสารอาหารจำเป็นครบถ้วน ผู้ที่ต้องการลดความเสี่ยงโรคร้าย เสี่ยงต่อการขาดวิตามินและแร่ธาตุ เช่น ทานผักผลไม้น้อย อ่อนเพลีย ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ไม่สดชื่น ผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพ เครียด ใช้สมองจนล้า ป่วยง่ายหายช้า ไม่สบายบ่อยๆ ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ การเติมพลังให้เซลล์แข็งแรง ถ้าปัญหาคือเซลล์ขาดสารอาหาร วิตามิน แร่ธาตุ กรดอะมิโน แก้ไขโดยเสริมสารอาหารให้ครบถ้วน วิตามิน แร่ธาตุ กรดอะมิโน ปัญหาปัจจัยภายในเซลล์จากอนุมูลอิสระและสารพิษในเซลล์ แก้ไขโดยต่อต้านอนุมูลอิสระภายในเซลล์ ปัจจัยภายนอกเซลล์ เชื้อโรค สารพิษ เซลล์มะเร็ง แก้ไขโดยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเซลล์
อาหารระดับเซลล์ ทรี อิน วัน ดูแลครบ เซลล์แข็งแรง ร่างกายแข็งแรง เริ่มจากเม็ดสีเหลือง มัลติวิตามินพลัส ไมเนอรัลบวกอะมิโน ประกอบด้วย สิบ วิตามิน เก้า เกลือแร่ ห้า กรดอะมิโน เม็ดสีเขียว เอส โอ ดี Plus Coenzyme คิว เท็น บวกคลอโรฟิล เอส โอ ดี for Melon Coenzyme คิว เท็น โซเดียม คอปเปอร์ โคลโรฟิลิน เม็ดสีน้ำตาล คอเลล่า พลัส ชิตาเกะ ประกอบด้วย ชิตาเกะ เอ็กซ์แทค คอเลล่า เอ็กซ์แทค ซึ่งทั้งสามตัวนี้ก็จะกล่าวถึงในรายละเอียดต่อไป วิตามินและแร่ธาตุสำหรับผู้สูงวัยนะครับ ก็ ยังมีพวกกรดอะมิโนจำเป็นรวมแล้ว ยี่สิบสี่ ชนิด ก็จะมี ห้า กรดอะมิโนจำเป็น เก้า แร่ธาตุ สิบ วิตามิน แล้วก็จะได้ กล่าวถึงไปทีละตัว เริ่มจาก ห้า กรดอะมิโนจำเป็น ก็จะเป็นอาหารที่เป็นพลังงานของเซลล์นะครับ ได้แก่ อะมิโน กลุ่มลิวซีน ไอโซลิวซีน วาลีน อาร์จินีน และก็เมทไทโอนีน นะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นแต่ว่าพบน้อยในอาหาร มีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะ ได้แก่ แคลเซียม สังกะสี แมกนีเซียม เหล็ก แมงกานีส ซีเลเนียม โครเมียม ทองแดง และไอโอดีน ต่อไปก็จะเป็นกลุ่ม สิบ วิตามิน ได้แก่ วิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็นนะครับ แล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง และกรดโฟลิก สำหรับวิตามินซีก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้าง เนื้อเยื่อคอลลาเจน วิตามิน อี ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิว เอนไซม์ต่อต้านความเสื่อม ความเครียดเป็นสาเหตุให้เซลล์เสื่อมเร็ว สารในกลุ่มนี้ก็คือ เอส โอ ดี เอนไซม์ เอนไซม์กำจัดความเครียดระดับเซลล์ จากผลเมลอนฝรั่งเศสสายพันธุ์พิเศษ เข้มข้นกว่าเมลอนอื่นถึง สามพัน เท่า ยืดอายุเซลล์ให้เสื่อมช้าลง โคเอนไซม์ คิว เท็น เอนไซม์เพื่อชีวิตที่ยืนยาว ชะลอเสื่อมให้ทุกเซลล์ของร่างกาย คลอโรฟิล ชะลอเสื่อมจากสารพิษ ดูดซึมดีกว่าผักผลไม้ สิบสอง เท่า
เพื่อภูมิคุ้มกัน ปกป้องเซลล์จากสารพิษ มลภาวะ เชื้อโรคต่างๆ
นิวเคลียส คลอเรลล่า สารสกัดจากนิวเคลียสของสาหร่ายคลอเรลล่า ให้นิวคลีโอไทด์คอมเพล็กซ์เข้มข้นกว่า เจ็ด เท่า ปกป้องเซลล์จากสารพิษ ที่ทำให้เกิดเนื้องอกและ มะเร็ง สารสกัดต้นอ่อน เห็ดชิตาเกะให้ไบโอแอคทีฟเบต้ากลูแคนประสิทธิภาพสูง กว่าเห็ดอื่นๆ ยีสต์ข้าวโอ๊ตกว่า สามพัน เท่า ปกป้องเซลล์ จากภาวะติดเชื้อหรือการเกิดเนื้องอกมะเร็ง
สรุปสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเซลล์ เม็ดสีเหลือง ปลุกฟื้นพลังให้เซลล์แข็งแรง เม็ดสีเขียวต้านเครียดชะลอเซลล์เสื่อม เม็ดสีน้ำตาลปกป้องคุ้มครองเซลล์ สนใจผลิตภัณฑ์ เข้ากลุ่มไลน์เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือดูที่ลิงก์ที่อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้